ปลาลอรี่นี้มัน อร่อยหอมกลุ่นอ๋อมันคงที่ไม่พอแล้วค่ะ กลับด้าน กลับด้าน
เอากี่ชิ้นนะลูกใส่ไปเลยนะจะกินกี่ชิ้นน่ะเดี๋ยวแม่จะได้เก็บ
ค่ะคุณแม่มี นี่ นี่ก็จะมาทำแบบไปแล้ว นี่เลยเราก็คนไปแต่ระหว่างคนไป ล้างมือ
กี่ชิ้นก็จัดการเลยลูก
เอา เรียบร้อย คุณแม่ขาทอดเลยนะคะ ใส่เตาทอดเลยไหม แม่
ขา
ใส่เตาทอดเลยไหม
อะไรนะ
ทอดเลยไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออไฟกำลังร้อนครับแป๊บนึง
แป๊บนึงค่ะ
เอากี่ชิ้นนะลูก
ดูตอนทอดด้วยโอเคไหม อืม หมูแสนอร่อยมากเลยใช่ไหมคะพ่ออี
เดี๋ยวรอให้มันอันนั้นก่อน
นี่
รอให้มันเดือด
กลับด้านไป พอมันเป็นสีขาว
ไหนกี่ชิ้นหนูทำกี่ชิ้น
มี ไม่รู้นับไม่ถูกอะค่ะกี่ชิ้น
ไหนน้องนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าพอหรือเปล่าเนี่ยห้าชิ้นน่ะ
น่าจะพอค่ะ
เอาอีกสักชิ้นเอ้ยสี่ชิ้นเอาอีกสักชิ้นหนึ่งเนาะลูกเนาะจะได้อร่อยอร่อยกิน โอเคพอละ คนให้เข้ากัน
ไปทอดกันค่ะ
เดี๋ยวนะแอร์มันยังไม่มันยังไม่เดือดเลย
แล้วต่อไปเราจะทำอะไรกันคะ
เดี๋ยวเอาไปทอดค่ะ การทอดนี่เดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นลูกอยู่นี่แหละแล้วไอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเห็น
ยุงเยอะด้วยลูก ไปรอในห้องไป
เดี๋ยวให้ดูตอนแม่ทอดด้วยโอเคไหม คุณแม่คะ
ค่ะ
ดูตอนแม่ทอดด้วยโอเคไหม
มันจะกระเด็นนะลูก
ก็คือ ทอดค่ะ โอเคไหม
อืม
แม่กินน้ำหรอ เดี๋ยวหนูเปิดตู้เย็นนะคะ
เดี๋ยวรอให้ กระทะมันเดือดก่อน
คุณแม่เดือดหรือยังหนูหิวโหยละหนูเป็นเด็กน้อยผู้หิวโหยต่อไป
เดี๋ยวสิลูก
รู้หนูจำรูปนี้ได้ตอนวันสงกรานต์นี่ เฮ้ยหนูจำได้ มีอะไรบ้างคะ ไหนเปิดอันนี้หน่อย แปะนะ แปะไหนดี
เดี๋ยวแม่เอา บันไดมาให้หนู
คุณแม่คะ
แต่ว่าอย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 ่าใกล้มากนะลูกเพราะว่ามันร้อน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแม่ทำกันด้วยนะ
มาเลย ยกมาเลย
ไปดูกันเลย
พริกเต็มเลย มาเร็ว
นี่ก็คือ
ยกมาสิคะลูก
ปลาดอลลี่ที่เราทำไว้เราจะเอาไป ทอดกันค่ะ
มา
อ่ะเอาไป
อ่ะยืนบนนี้
เข้ามาด้วย
อ่ะยืนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงพัดลมเออ
หนูยืนอยู่ตรงนี้นะ
เออ แม่ใส่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
น่ากินไหมลูก
น่ากินมากค่ะ
เนี่ยน้ำมูกอ่ะ เดี๋ยวสระผมเสร็จแล้ว
แม่
กินข้าวเสร็จบุ๋ยสระผม
แม่ พี่เพียร
<laughs> พี่เพียน
แม่พี่อีฟ
อืม พี่อีท
ทำไมแม่เรียกพ่อว่าพี่อีฟ
อ้าวก็พ่อเป็นพี่แม่
ทำไมต้องเป็นพี่อะ
เอาก็พ่อเกิดก่อนเนาะ นี่อาหารกอย่าน่ากินไหมลูก
ทำไมตอนนั้นตาเกิดก่อนยายทำไมยังเรียกเธอเลย
ก็เขารุ่นเดียวกัน เรียนรุ่นเดียวกัน
เป็นเพื่อนกัน
พอยัง
อืม
กอย่าพอยัง
งั้นเดี๋ยวดูรสชาติกัน
มันห้านาทีแล้ว
อ่าเรียบร้อยอ่ะ
โอ้ งั้นไป งั้นถ้าทอดเสร็จแล้วเราก็ไปกินกันเลย
เดี๋ยวรอเหลืองก็สุกกินได้แล้วลูก
ห้านาทีแล้ว
ค่ะ เอาขออันนี้
ได้อ่ะ
เอาไม่เอาละเหงื่อแม่
ไม่ได้ ไม่มีเหงื่อ ไม่ได้โดนเหงื่ออ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้
โอ๊ย
น่ารักไหม
แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวหนูไปหา
เดี๋ยวแม่ ตะเกียบก่อน
หนูช่วยถือกล่องให้
ระวังเปื้อนเท้านะ
หนูช่วยถือให้
เช็ดเท้าก่อนนะ
โอเค อะไร กินก่อนนะคะเราเอาเยอะๆบ้างสิ งั้นเราไปเล่นอย่างอื่นกันก่อนไหม เอาไปเล่นอย่างอื่นต้องวางกล้องไว้โอเค ต้องมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรอแม่ทำเนาะ
ก็ย่าเอาโทรศัพท์คุณแม่มาชาร์จแบตหน่อยเร็วเดี๋ยวจะได้โทรหายาย
วันนี้หนูให้อาหารปลาละ หนูซื้อสบู่มาให้นะ แล้วนี้เป็นครีมนวดผมอันนี้ก็เป็นสบู่ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ หนูมาเปิดตู้เซฟให้ดูนะคะ นี่ ว้าวสวยเลย จะโชว์เหรอ งั้นหนูเอาเงินไปโรงเรียนนะวันพรุ่งนี้ งั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อขนมกินตอนกลางวันด้วย กลางวันมันจะมีเขาจะขายขนมนะคะ โอเค แล้ว ทำอะไรก่อนดี เข้าไปในห้องไหม เข้ามา
ก่อนนะ ก่อน